กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนางสาวปิยะนุช ยินดีสุข สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมาเขตเจ็ดพรรคเพื่อไทย ได้แก่อำเภอประทาย อำเภอลำทะเมนชัย อำเภอเมืองยาง และอำเภอโนนแดงค่ะ วันนี้ดิฉันขออภิปรายรายงานข้อมูลสถานการณ์ด้านความรุนแรงในครอบครัว ซึ่งต้องบอกก่อนนะคะว่าตอนนี้เรากำลังย้อนยุคค่ะท่านประธาน ไปดูสถานการณ์รายงานที่เกิดขึ้นเมื่อ สองถึงสาม ปีที่แล้วนะคะ ก็คือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามมาตราที่ สิบเจ็ด แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครอง นะคะผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งหลังจากที่ดิฉันได้พิจารณาดูรายงานทั้งสองฉบับนี้นะคะ ดิฉันมีความกังวลอยู่หลายอย่างค่ะท่านประธาน โดยเฉพาะตัวเลขของสถิติที่เพิ่มขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ กับทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับเด็กและสตรีค่ะ ท่านประธานคะในปัจจุบันนี้ต้องยอมรับนะคะว่าไม่ว่าเด็กหรือสตรีมีบทบาทต่อสังคมไทย มีบทบาทในการพัฒนาประเทศเป็นอย่างมาก ยกตัวอย่างง่ายๆค่ะในสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่าสมัยนี้เรามีสสผู้หญิงเพิ่มมาหลายท่านเลยค่ะ รวมทั้งตัวของดิฉันเองด้วย ซึ่งสะท้อนให้เห็นนะคะว่าปัจจุบันนี้สังคมไทยได้ให้การยอมรับกับสิทธิและเสรีภาพที่เท่าเทียมกันระหว่างเพศชายและเพศหญิงมากขึ้นค่ะ แต่ท่านประธานคะทำไมทุกวันนี้ข่าวการใช้ความรุนแรงในครอบครัว โดยเฉพาะผู้หญิงและเด็กถูกทำร้ายกับมีให้เห็นมากขึ้นอยู่ทุกวัน และมันมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ไม่มีวันที่จะลดลงเลยนะคะ และที่สำคัญการกระทำเนี่ยมันดูรุนแรงมีวิธีการซับซ้อนมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นในเคสของพ่อแม่ทำร้ายลูก สามีทำร้ายร่างกายภรรยา หรือแม้กระทั่งลูกทำร้ายพ่อแม่ตัวเองนะคะ ท่านประธานที่เคารพคะ เมื่อดิฉันได้ดูรายงานข้อมูลสถานการณ์ความรุนแรงในครอบครัว ที่รวบรวมจากหน่วยงานทั่วประเทศนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอสไลด์ด้วยนะคะ เราจะเห็นได้ว่ามีจำนวนของผู้ถูกทำร้ายที่เข้ารับบริการที่ศูนย์พึ่งได้อยู่ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบหก ราย หรือคิดเป็นอัตราเฉลี่ยต่อวันนะคะ สี่สิบหก รายเลยค่ะ ซึ่งในนี้นะคะเป็นเพศหญิงมากที่สุด หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าสิบ ราย คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบจุดสี่เก้า ค่ะ อันดับที่สองเป็นเพศชายและเพศทางเลือกนะคะ ต่อไปผ่านไปหนึ่งปีค่ะ ขอสไลด์ถัดไปนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ จะเห็นนะคะ สองสไลด์นี้ตัวเลขไม่ต่างกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขของผู้เข้ารับบริการ หรือค่าเฉลี่ยก็ยัง สี่สิบหก รายต่อวันเท่าเดิมเป๊ะๆผู้ที่ถูกกระทำมากที่สุดก็ยังเป็นเพศหญิงเหมือนเดิมเลยนะคะ ยังมีตัวเลขที่เยอะอยู่มากๆนะคะ ถึงทำให้เราเห็นว่าแม้เราจะมีหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือแก้ปัญหา แต่ก็ไม่สามารถทำให้ตัวเลขรายงานเหล่านี้ลดลงได้เลยค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ดิฉันกลับพบว่าจากตัวเลขที่พวกเราได้เห็นนี่นะคะ ยังมีข้อมูลที่ตกหล่นค่ะ แล้วก็ไม่ได้ถูกบันทึกเอาไว้ในฐานข้อมูลนะคะ หรือเปรียบเสมือนกับกลุ่มคนที่มีชีวิตที่พร่ามัวกับเสียงร้องที่ไม่มีใครได้ยินค่ะ ท่านประธานคะ เสียงร้องเหล่านี้คือเสียงของผู้ถูกกระทำที่ไม่กล้าเอ่ยออกมา ไม่กล้าแสดงตัวตน อับอายค่ะ กลัวจะถูกสังคมประณามนะคะ ไม่กล้าแม้แต่จะบอกใคร ไม่กล้าแจ้งหน่วยงานหรือเข้าไปขอความช่วยเหลือใดๆ ดิฉันจึงคิดว่ากลุ่มคนเหล่านี้ ควรได้รับการช่วยเหลือและเยียวยาอย่างเร่งด่วนค่ะ ดิฉันจึงอยากฝากคำถามนะคะ ผ่านท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าท่านมีวิธีแก้ไขปัญหาเหล่านี้ให้ทั่วถึงได้อย่างไรคะ เพื่อให้เสียงของพวกเขาเหล่านั้นถูกได้ยิน ให้เขาได้กล้าออกมาแจ้งความเรียกร้องสิทธิความยุติธรรมนะคะ และให้ชีวิตที่พร่ามัวของพวกเขาได้รับความยุติธรรมและมีชีวิตที่สดใสขึ้นค่ะ จริงๆดิฉันนะคะท่านประธานได้ไปสืบค้นแล้วก็พบเจอระบบช่วยเหลือเยียวยารวมถึงป้องกันการกระทำความรุนแรงของประเทศอังกฤษนะคะ ซึ่งดิฉันจะขอแชร์สักนิดนึงค่ะ เขามีองค์กรองค์กรหนึ่งที่ดูแลด้านนี้โดยเฉพาะค่ะ เขาเรียกว่า Sexual Assault Referral Center นะคะ หรือ เอส เอ อาร์ ซี ค่ะ เป็นศูนย์บริการทางแพทย์และนิติเวชที่มีหมอเฉพาะทางด้วยนะคะ ดูแลแบบ one stop service ก็คือครบวงจรเลย เขาจะให้บริการในด้านการรักษาพยาบาลทั้งทางร่างกาย ด้านจิตใจ และยังมีการติดตามผลการรักษาด้วยนะคะ รวมไปถึงมีการเก็บหลักฐานทางนิติเวชเพื่อใช้ในทางกฎหมายให้ด้วยระบบของเขาง่ายและก็ตรงไปตรงมามากนะคะ ดิฉันจะขอยกตัวอย่างง่ายๆ สมมุติว่าวันนี้นาง เอ นะคะ ได้ถูกกระทำความรุนแรงทางเพศ นาง เอ ขอเข้ารับบริการที่ศูนย์ เอส เอ อาร์ ซี ใกล้บ้านได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ นาง เอ ก็จะได้รับการตรวจร่างกายค่ะ ตรวจโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ตรวจการตั้งครรภ์ รวมถึงได้รับยารักษาอาการหรือป้องกันโรคต่างๆด้วย นอกจากนี้แล้วนะคะ นาง เอ จะได้รับการตรวจวินิจ ตรวจนิติเวชนะคะ ซึ่งนางถ้านาง เอ อยากจะแจ้งความ หน่วยงานนี้เขาติดต่อตำรวจให้เลยค่ะ ดำเนินคดีให้เลยนะคะ แต่ถ้านาง เอ ไม่ประสงค์จะแจ้งความ เขาก็จะเก็บผลการตรวจทางนิติเวชให้เอาไว้นะคะ เป็นระยะเวลา สอง ปี ซึ่งนอกจากนี้แล้วทางศูนย์บริการนี้ยังมีการติดตามผลการรักษาหลังการรับบริการอีกด้วย โดยผู้ถูกกระทำนะคะ สามารถเข้ารับบริการได้ฟรี ไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ ดิฉันจึงอยากฝากคำถามผ่านท่านประธานไปยังหน่วยงานนะคะว่าท่านได้มีกลไกคุ้มครองดูแล รวมถึงการให้การบำบัดฟื้นฟูเยียวยาผู้ถูกกระทำเหล่านี้เหมือนที่ดิฉันได้กล่าวมาข้างต้นด้วยหรือไม่และอย่างไรคะท่านประธานคะเมื่อไม่นานมานี้มีข่าวดังมากๆในจังหวัดนครราชสีมาซึ่งเป็นบ้านของดิฉันเองนะคะมีข่าวค่ะรวบหนุ่มคลั่งยาบ้าไล่ตีพ่อแม่ถือเสียมค้อนแก้ผ้าวิ่งรอบหมู่บ้านแถมยังไปปีนรูปหล่อย่าโมที่เป็นที่สักการะของชาวนครราชสีมาด้วยสร้างความไม่พอใจให้แก่ชาวบ้านมากตำรวจรีบชาร์จเข้าจับหวั่นโดนชาวบ้านรุมประชาทัณฑ์ค่ะท่านประธานคะหลังจากนั้นนะคะผู้เป็นแม่ได้ออกมาบอกค่ะว่าลูกชายเขาติดยาเสพติดเมายาค่ะเอาไม้ไล่ตีพ่อแม่ทนไม่ไหวรีบเข้าแจ้งความกับตำรวจเพื่อดำเนินคดีนะคะจากกรณีนี้นะคะท่านประธานดิฉันเห็นว่าปัจจัยกระตุ้นที่ทำให้เกิดเหตุนี้ก็คือยาเสพติดค่ะยิ่งช่วงนี้ระบาดหนักในพื้นที่ของดิฉันนะคะซึ่งดิฉันเคยหารือในสภาไปแล้วค่ะว่าตอนนี้ราคามันเจ็ดบาทนะคะแต่ท่านประธานคะล่าสุดไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมาราคามันเหลือเพียงเม็ดละห้าบาทแล้วค่ะถูกกว่าน้ำเปล่าอีกนะคะดิฉันจึงอยากให้มีการแก้ไขปัญหาความรุนแรงในครอบครัวควรที่จะมีการบูรณาการร่วมกันกับทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนองค์กรต่างๆในพื้นที่นะคะให้ปราบปรามอย่างจริงจังค่ะเพราะทุกวันนี้ความรุนแรงเหล่านี้นะคะส่วนมากล้วนเกี่ยวข้องและมีผลพวงมาจากยาเสพติดทั้งสิ้นค่ะสุดท้ายนี้ค่ะท่านประธานดิฉันขอฝากไปยังพ่อแม่พี่น้องของดิฉันนะคะที่ได้รับชมและรับฟังอยู่ค่ะหากท่านเป็นคนหนึ่งนะคะที่ตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่มีความรุนแรงหรือพบเห็นการใช้ความรุนแรงในครอบครัวท่านสามารถขอความช่วยเหลือจากหนึ่งเก้าหนึ่งหรือสายด่วนหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เชิญท่านพัสลินรามวงศ์ครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพค่ะดิฉันพัชรินทร์รามวงศ์ค่ะผู้แทนราษฎรชาวบางซื่อดุสิตแขวงถนนนครชัยศรีพรรคก้าวไกลค่ะแล้ววันนี้ดิฉันขอเป็นผู้แทนเป็นกระบอกเสียงเป็นปากเป็นเสียงให้กับผู้ที่ถูกกระทำความรุนแรงผู้ซึ่งไม่ได้รับความเป็นธรรมในสังคมไทยนี้และถอดใจเข้าสู่กระบวน